นะคะ
กลับมาจากโรงเรียนหิวอะไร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 
วิ่งมาอย่างเร็วเลยหิวอะไรกินอะไร น้องน้ำมนต์กินอะไรลูก
ฟังไม่ออก
อ๋อ
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
น้องน้ำมนต์ว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องช่างพลอยเดีย Channel และช่องมาต่อย Channel นะคะ
อ๋อซื้อน้ำหวานให้หมา
อ๋อ
วันนี้น้องน้ำมนต์มาซื้อปลา
ซื้อปลากระป๋อง
ปลา
กระป๋องเหมือนเด
ให้น้องหม
กระป๋อง โอ
ิมนะคะสาม้แม่
า
ย
ครัวให้น้องหมานะคะ
โอ้ย
ให้ขนุนกับมะ
น้องน้ำน้องน้ำมนต์
น้องอะไรนะ
น้องน้ำมนต์ชอบ
น้องขนุนกับมะขาม
ขนุน
อ่ะ
กับขาม
บอก
เกงขาม
ลูกลูกหมาชื่อมะขามบอก
ลูกลูก
โอ้
น้ำมนต์
น้ำมนต์
แม่แม่พี่มาต่อยบอกอย่างนี้แล้วนี่
อืมอืมอืม
น้ำมนต์เอาไปหมกใส่หัวปี
ใส่อะไรนะ
เอาอะไรไปหมกแม่
มีปลากระป๋องเอ้า
หมกใส่หัวปี
เอาไปหมกไหมลูก เอาไปหมกไหม
แล้วน้ำหวานใครกิน
ให้แม่หมกไหมหมกมาน้อย
อืม
เอาตัวไหนแม่จะเอาตัวไหน เอาตัวขาวๆแล้วมันน่ารัก เอาแล้วแม่มาต่อยอยากกินหมก หมกใส่หัวปีอร่อยเด้อ
เอาแล้ว ยอมไหม
เอาไหม
มนยอมไหม
งงเลย
ยอมไหม ยอมโดนหมกไหม
น้ำมนต์ไม่ไม่ให้นะคะน้ำมนต์ไม่ให้
บอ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 
เนาะเออ
ยอมซื้อปลากระป๋องให้มันกินดีกว่าเนาะลูกเนาะ
เออวันหนึ่งวันหนึ่งใช้ใช้ปลากระป๋องกี่กระป๋องลูก
ก็รักมันแล้วเนาะ สองกระป๋องเขาจะมาซื้อทุกเย็น
อะน้ำมนต์
อ๋อเหรอ
เย็นละสองกระป๋อง
โอ้เย็น
อ๋
เนี่ยเวลาเนี้ยเขาก็จะมา
ละสองกระป๋อง
อ
ซื้อ จะหมด
โอ้เดี๋ยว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 
อันนี้ร่มใครเนี่ย
สองกระป๋องนี่
สองกระป๋องนะครับ
โอ้โหนี่
ให้น้องมะขาม
กระป๋องละตัวใช่ไหม
กระป๋อง
กับน้อง
ลูก
ละตัวใช่ไหมมนต์
ขนุนนะครับ เอาละมุนยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยโอ้โหย
น้องน้ำมนต์ก็ นี่นะคะ น้องน้ำมนต์แป๊บหนึ่ง
ไปแล้วพี่กรณ์ไปส่งน้องแล้ว
ไปแล้วนะคะ นะคะเนี่ยค่ะ
น้องน้ำมนต์มาซื้อปลากระป๋องนะครับ
ไปแล้วนะคะน้องน้ำมนต์มาซื้อปลากระป๋อง
จะมาซื้อทุกเย็น
ให้น้อง
น่
นะคะ เย็นละสองก
หมานะครับ
าแม่บ่าวหอม
ระป๋องนะคะ
ตัวนะครับ
ก็ไปให้น้องหมาสองตัวเนาะตัวละหนึ่งกระป๋องนะคะทุกๆเย็นนะคะ
เอ่อ เนี่ย ตัวละหนึ่งกระป๋องนะคะนี่ทุก
ทุกวันวันละสอง
ทุกวันหลังเลิก
วัน
กระป๋อง
เรียนเขาจะมาซื้อ
คนละกระป๋องเอ้ยตัวละกระป๋อง
อะไรนะ
อะอุ้ยแสดงว่าเขาเขารักลูกหมานะมากเลยนะ
ร
ค่ะ
เนาะแม่มาต่อยเนาะ
ักรักเป็นความผูกพันเนาะเด็ก
เขาบอกว่าเงินเก็บเขาเอามาซื้อปลากระป๋อง
เป็นเงินส่วน
เออ
ให้น้องหมา
ตัวใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รายได้ที่เขารำใช่
เป็นเงินส่วนตัวเขา
รายได้จากการรำ
ไหม
ค่ะก็ถามเขาอย่างนั้นเขาบอก
นะฮะรายได้จากการรำอืม
โอเคค่ะ
เงินจะหมดแล้วซื้อแต่ปลากระป๋องให้น้องหมา
อ๋อ
ของพ่อแม่เลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเขามาซื้อทุกเย็นใช่ไหมแม่มาต่อย
ค่ะทุกทุกทุกเย็นทุกวัน
ทุกวันอ่า
อ๋อ
หลังเลิกเรียน
อืม
จ้ะ
ครับ
โอ้แต่แต่แต่
ถาม ครั้งแรกที่เขามาซื้อจะถามเขาว่า
หมาหมาก็ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องขนุนกับขาม
ขนุนกับขาม
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าเพราะบ้านหน้าบ้านเขามะขามเนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วหลังบ้านมีขนุนไหม
ลุงบอกว่าขนุนก็ขนุนก็หนุนนำเนาะ
เออถูกต้อง
ครับ
ขามก็เกงขาม
เกรงขามจ้ะซึ่งเป็นเป็นความหมายที่ดีเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ใครรู้ว่าครีม
อุ้ย
ครีม
ฮะ
คลิปนี้สั้น
อะไรครับ
ๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สวัสดีค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วรวมค่าส่งเหรอ
จ้ะแม่ เออยังยังยังเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้เราจะรู้กัน
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
แกจะเปิดตัววันที่สิบเอ็ดตอนนี้แกบอกว่าเอ่อยังไม่บอกรายละเอียดอะไรเยอะเอ้ย
ค่ะ ยังยังไม่บอกรายละเอียด
เอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมาสะบัดอะไรแถวนี้
เพราะเพราะว่าที่สิบเอ็ดแกแกจะเปิดตัว
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับเจ็ด
อ่ารู้แต่
รวมค่าส่ง
ร้อยเก้าสิบ
ว่าเจ็ดเก้าศูนย์
รวมค่าส่งหรือไง
ยัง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 
น่าจะ
นะ
ไม่เปิดโอ้
ยังไม่รวมค่าส่ง
จ้ะโอเคนะโอ้โหทะเลหม้อกสวยมากเลยลืมเห็น
อ้าว ทะเลหมอก โอ ลืมเห็นทะเลหมอกสวยมากเลย
อื้อหือโอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น
โอ
ๆนะคะ เกี่ยวกับ้น้องน้ำมนต์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวยสุด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ๆ
กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่เสมอ
โอ้ สวยมากทุกคน
นี่ครับ
มาทุกวัน
อ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปนะฮะ
ฮะ
รีบลงก่อนนะฮะ
แม่แม่มาต่อยบอกมาทุกวันบอก
ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
หลังเลิกเรียน
เดี๋ยวแล้วแล้วแอนจะใส่อะไรล่ะ?